สวัสดีครับ สวัสดีช่วง เที่ยงๆนะครับ วันนี้แดดเที่ยงนะวันนี้พามาดูปั๊ม หอยโข่งนะครับ ตอนนี้ประกอบเรียบร้อยแล้ว อันนี้ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูแดด นี่ครับแดด เมฆบังนะครับ แดดอ่อนๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าปั๊มทำงานดีหรือเปล่านะครับ นี่ชุดนี้ก็สลับใช้นะครับ ผมใช้3แผงครับ3แผงนะครับผม ปั๊มหอยโข่ง750 วัตต์นะครับผม ทางซ้ายมือจะเป็นปั๊มบาดาลเนาะ750 วัตต์เหมือนกัน อันนี้ก็ สลับใช้เอานะครับ ใช้แค่3แผงนะครับ ตอนนี้โวลต์อยู่ที่ 89 นะครับ ประมาณ 89 91เนี่ยมันวิ่งขึ้นเนี่ย แอมป์อยู่ที่ 6.1 นะครับผม วัตต์อยู่ที่500กว่าวัตต์นะครับผม แล้วก็รอบอยู่ที่ 1,700 นะครับ 1,750 เนาะ นี่ครับ ใช้3แผงนะครับ ให้ดูแผงก่อน นี่สลับใช้กับ ปั๊มบาดาลนะครับ นี่ครับ3แผงจริงๆ เป็นแผงโพลีนะครับ ไม่ใช่แผงโมโน โพลีก็ได้น้ำเนาะไม่มีแดดก็ได้น้ำเหมือนกัน น้ำแรงเหมือนกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นโพลีจริงๆเนาะ นี่เลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำกัน นะครับผม สายก็เดินนู่นสายประมาณ50 เมตรนะครับ ลากสายไป นี่เป็นปั๊มบาดาล พาไปดูน้ำนะครับ ลากสายไปนู่นเลยครับที่บ่อครับ ปั๊มก็ใช้ หอยโข่งนะครับของโจได750 วัตต์ สูบน้ำเพื่อจะไปรด แปลงหญ้านะครับ ให้ดู แปลงหญ้าที่ไถไว้นะครับผมที่จะ ทางซ้ายมือที่ไถนี่จะทำเป็นแบบคันนาเนาะ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัว แล้วก็ ฝั่งขวามือจะอัดเป็นสปริงเกอร์นะครับ ปลูกพวกหญ้าหวานอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูปั๊มกันครับ นี่ครับ ปั๊มปริมาณน้ำที่ไหลอยู่ตอนนี้ครับนี่ น้ำเอ่อแล้วเปิดสักพักแล้วครับ ไม่มีแดดเนาะจะ test ตั้งนานแล้วนี่ครับ น้ำไหลแบบไหลแรงนะผมว่า แดด ประมาณนี้เนาะ วัตต์ยังไม่เต็มถ้าวัตต์เต็มน่าจะแรงกว่านี้อยู่ ไปดูปั๊มครับ อันนี้จาก ปลายท่อไปหาปั๊มนี่ประมาณ 20 เมตรได้ละ นะนี่เลยครับ นี่ครับ ปั๊มนี่ผมเอาลง ไปข้างล่างเลยนะครับ ดูดแบบใกล้ๆเลย แล้วก็เน้นส่งเอานะครับผม นี่นะครับปั๊มอยู่ข้างล่างทำหลังคาให้เรียบร้อยนะครับ เสียงเงียบมากครับ เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวพาไปดู ข้างล่างเลยนะครับ นี่ครับ ปั๊มทำงานอยู่ วันนี้ไม่มีแดดครับนี่ฝนตกด้วยนะครับปอแปะปอแปะ ไปลินลิน เนี่ยครับท่อดูด นี่เลย อาจจะมองยากเลยเนาะท่อดูดนี้ผมขยายเป็น3 นิ้วนะครับ ดูด3ท่อดูด3 นิ้ว จะมีน้ำซึมทาง ท่อออกนิดนึงเดี๋ยวค่อยแก้เนี่ยครับ ท่อส่งก็ขึ้นมาเป็น3 นิ้วนะครับแล้วก็ ไปลดเป็น2นะครับ ท่อส่ง3 นิ้วนะครับแล้วก็นี่ แล้วก็มาลดเป็น2 นิ้วตรงนี้เนาะนี่ ลดเป็น2 นิ้วตรงนี้ ก็ลองดูครับไม่รู้ว่ามัน จะ แรงหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองอัดสปริงเกอร์ดูด้วยเนาะแต่ว่าน้ำ ผมว่าแดดประมาณนี้ก็ ไหลดีนะครับ ก็โอเคอะสำหรับปั๊มแค่3 แผงเนาะสำหรับ คนที่มีปั๊มบาดาลอยู่แล้วปั๊ม ลงบ่อไว้นะครับอยากเอามารด ต้นไม้หรือว่าปลูกยงปลูกหญ้าอะไรนี้ก็ ผมว่าก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับก็ ซื้อปั๊มมา ใช้แผงร่วมกันนะครับผมสลับใช้เอาเนาะ ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่า อัดสปริงเกอร์อะไรได้หรือเปล่าเนาะแต่ว่าเดี๋ยวว่างๆกันครับค่อยทำเพราะว่า งานมันยุ่งอยู่ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมครับสวัสดีครับ